สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันพุธพี่น้องวันพุธทั้งวัน วันพุธวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วันพุธทั้งวัน พาพี่น้องมาดูจารย์กบขับ HITACHI ZX สองร้อยขีดหนึ่งครับ เปิดบ่อใหม่งานปากบ่อสามร้อยเที่ยวครับ อ๋อ เจอกับฟุตโซบักแจ็คหน่อย หก เอ็ม หกหนึ่งครับ ฮิตาชิ ถือว่า เช่ามานะพี่น้องเช่ามา เช่าเพื่อนมาครับ ให้อาจารย์กบจัดให้หน่อย ตัวนี้แกะกล่องมาเกือบสิบปี สองหมื่นหนึ่งพันชั่วโมงครับ โอ้แกเปิด แกเล่นสุดบูมครับน้ำออกเลย ดูอาจารย์กบขุดสระ หรือว่าเปิดบ่อใหม่ บ่อประมาณสองงานครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำออกเลย พุโซถอยมาหกสิบห้าหมื่นครับ พร้อมเล่มทะเบียน เอเล่นไปกี่ตักนะเดี๋ยวนับให้ใหม่ครับ โอ้ดินข้างล่างนี่ เหนียวนิดๆแล้วก็น้ำออกเลย รุ่นนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ HITACHI ZX สองร้อยขีดหนึ่ง ตีไปเลยน้ำหนักยี่สิบตันครับ ยี่สิบตันคือน้ำหนักของเหลวด้วยแล้วก็คนขับ แล้วก็ดินที่ติดครับจริงๆแล้วน้ำหนักเขาอยู่ที่สิบเก้าตันครึ่งครับ เป็นรถขุดที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดในบรรดาสองร้อยสำหรับค่ายฮิตาชินะครับ ใช้เครื่องยนต์ Isuzu Direct Injection Isuzu หก บี จี หนึ่ง ครับ เทอร์โบตัวนี้รีดมาได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวครับ ใช้ปั๊มฮิตาชิ ไม่มี carrier ครับใช้ roller รองรับโซ่และรองรับการกระดก เล่นปากบ่อสามร้อยเที่ยว คอยดูว่าจะดินพอไหม น่าจะพอครับโอ้ นี่ครับดูอีกหลายมุม นี่ครับเปิดบ่อ ส่วนเล็กพริกขี้หนูนั้น ให้เขาพักผ่อนครับ จอดไว้บ้าน เพราะว่าตรงนี้ต้องการลงลึก น้ำออกเลยครับ <laughs> จารย์กบอุ้มให้ดูครับ อ่าคันเร่งนั้น ตัดนะครับคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้ ใช้คันเร่ง มือเอาครับนะดับเอา เครื่องยนต์ หก บี จี หนึ่ง ยังไม่เคยแกะเลยครับสิบปีนี่ ย่างเข้าสิบปีสองหมื่น อ่าเครื่องอาจจะมีหลวมบ้างครับ เอาอิสุเดก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ท่านใดต้องการดูทีมงานชาติเจริญทรัพย์ก็ตามดูได้ที่โรงถ่ายแต่รถนะครับแล้วก็ นาย ดำเขียว เจริญสิรินะครับ เอ้ลืมท่อง น้องนุ่งไปได้ครับ ดำวิ่งสี่คัน วันนี้น่าจะคนละห้าสิบเที่ยวครับ อ่ะดูผลงานจารย์กบหน่อย เปิดบ่อใหม่ครับนี่ ขุดฟรีครับขุดฟรี ขุดสระฟรีครับ แต่ว่าคิดค่าย้าย ก็ได้ทั้งสระได้ทั้งดินครับ ตรงนี้นี่ปล่อยปลานิลสัก อ่า สี่ห้าพันตัวสบายมากครับ โอ้หน้าดินทรายสวยมาก ระยะ สองเมตรนี่ ฮิตาชิก็มีปั๊มเป็นของตัวเองนะครับ สำหรับค่ายฮิตาชิ โอ้เครื่องยนต์ก็ยังมีความร้อนขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าน้ำไม่ดัน หลังจากหยุดไป สองสาม วันนะฮิตาชิครับ ก็งานค่อยๆน้อยลงครับช่วงนี้หน้าฝน รถวิ่งสี่คันนี่อยู่หมัดเลยครับ <laughs> รถดำนี่หวานเลย เอ้า เที่ยวก็ไม่เยอะครับปากบ่อ ร้อยกว่าบาท อ่ะ แม่ ดำ หายไปไหนเนี่ยวิ่งไม่ทันเลยนะ โอ้จารย์กบบอกว่าโอ้ สี่อุ้มออกสี่อุ้มออกมันครับสนุก วันนี้จัดสักสองร้อยเที่ยวหน่อย <laughs> เอาจากสองพันบาทเนี่ย ได้ปนชุดใหญ่เด้นี่ครับผลงาน เปิดบ่อแล้วก็วางคูสระนิดๆครับ น้ำใสน้ำซึมออกมาแล้วครับ อากาศร้อนเหมือนเดิมฝนไม่ตกครับที่บุรีรัมย์แห้งแล้งมากเลย ตอนนี้ชาวไร่ชาวนานี่โอ้ย ชาวอ้อยนี่พอได้ครับเพราะว่าฝนตกบ้างหยุดบ้างอ้อยนี่งามแต่แต่ แต่ว่าข้าวนี่พี่น้องเอ้ยสงสาร อยากให้เทวดา ปล่อยน้ำฝนมามาสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับหรือว่าสักชั่วโมงหนึ่ง รถวิ่งใกล้ๆครับ ห้าสิบบาทพอรถดำ นะครับห้าสิบบาท รถตักก็แปดสิบบาทครับ เป็นเท่าไหร่ เป็นร้อยสามสิบ แล้วก็ดันอีกสามสิบ ตกแล้วโหเที่ยวร้อยเท่าไหร่พี่น้องร้อย ร้อยหกสิบครับร้อยเจ็ดสิบเองครับนะ อยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ว่ารถรถขุดน่าจะเก้าสิบนะ รถดำก็ห้าสิบบาทครับวิ่งไป อ่าร้อยเมตรนะครับวิ่งร้อย กลับร้อยนะครับ อ่ะแถมให้หน่อย พี่น้องคิดดูนี่ เที่ยวละร้อยเจ็ดสิบพร้อมดันครับ งานปากบ่อ ติดต่อมาได้ครับที่ชาติเจริญทรัพย์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับไม่ห่วงดินจัดเต็ม แล้วท่านก็จะได้สระฟรีครับนี่ ได้สระงามเฉพาะจ้างขุดสระนี่ก็ ถ้าจ้างนี่ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นนะครับสองสามหมื่น โอ้โห ดูฮิตาชิก็สีเดิมๆครับ เชื้อเพลิงอ่ะ เชื้อเพลิงในวันละ เบียดเบียด ประมาณเกือบ สี่พัน ต่อวันนะครับ อ่ะ โอ้โห อย่างนี้จารย์กบดึงสบายครับ เอาสองอุ้มเนาะสองอุ้มเดี๋ยวดูจารย์กบใส่เท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ อ่ะสามอุ้ม สาม สี่อุ้มครับ น่าจะแถมนะ หรือว่า ดูว่าใส่เท่าไหร่ สี่อุ้ม อ่าสี่อุ้มออกครับ ร้อยเจ็ดสิบบาทก็ถือว่าราคาไม่แพงครับ คิดแค่ค่าขนย้ายส่วนสระนั้นฟรีครับน้องฟรี เชื้อเพลิงวันนี้ตีไปเลยครับ สี่พัน สำหรับ แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่ง น่าจะเล่นถึง ห้าโมงเย็นครับหกโมงเย็น ส่วนดำก็คอนแทคประจำเลยครับมีเจ้าเกม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อิสุเดกาและเจ้านาย บักนาย <laughs> อ่า คันเขียวคันเขียวสมองเงิน แล้วก็ เอ็น พี อาร์ แล้วก็ อ่าพุโซ่ครับนะ อ่าเมื่อกี้รู้สึกจะไม่ค่อยดังครับ ช่วงล่างนี่เซ็ตโซ่มาใหม่ ตัวนี้เก็บซึมเก็บรั่วหน่อยก็ โอเคครับน่าจะใช้ยาวอีก ปุงกีเจ้าฮิตาชิก็จะเล็กกว่าเพื่อนนะครับแต่อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร แต่ ห้าจี ก็น่าจะกระโดดมาสัก ประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ เพราะว่ารถเขามีน้ำหนักคำนวณออกมาน้ำหนักน้อยกว่าเพื่อนครับ สิบเก้า ตันครึ่ง ใบแท็กก็ปกติครับแปดสิบเซน ฮิตาชิค่ายเดียวที่ไม่ค่อยใช้ carrier นะครับ อ่าส่วนใหญ่จะใช้ roller รองรับโซ่แล้วก็สมิตโมครับนะสองค่าย ส่วนใหญ่ ช่วงหลังนี่เขาผลิต เขาประกอบที่อินโดนีเซียนะครับ ฮิตาชิประกอบที่อินโดนีเซียแล้วก็ อ่าสมิตโมนะครับ อ่าแถมจากน้อยแถมจากน้อยเอา ขุดคุกหนองนาก็ยังไม่เสร็จนะครับ อ่าออกตัว แม่น้ำมันห้าร้อยอยู่ทั้งวันแหละครับ ดูผลงานอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ อาจารย์กบจะเปิดมุมแรกครับ มุมแรกไล่มาจากนู่น นู่นนะครับมุมตรงนั้น ไล่มานะครับเปิดแค่หน้ากว้างสองเมตร แล้วก็ไล่มามุมที่สอง นะครับ มุมที่สองน้ำออกเลยครับ แล้วก็ไล่มาเดี๋ยวอันนี้ยังไม่สุดนะครับมุมที่สาม แล้วก็ไปจบมุมที่สี่ เขาก็จะมีสูตรของเขานะครับเขารู้หมดคนขับ <laughs> เขารู้หมดแล้วครับสูตรยังไงยังไง การขุดสระโอ้ต้นจะบกนี่ จะบกจะบก วันนี้ดำน่าจะ เอ่อ คนละห้าสิบเที่ยวน่าจะได้อยู่มั้งครับ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ท่านใดสนใจงานปากบ่อหรือว่าขุดสระฟรี หรือว่าขุดโคกหนองนาก็ติดต่อมาได้ครับอยู่แถวบุรีรัมย์เดี๋ยวจัดให้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ